บ่ได้เด้อ
ปาดจังมวยปั๊บ
เห็นว่า
<laughs> พอว่าคักนะ
มีแต่ปุ๊
บ่ต้องใส่เลย
เสื้อขาวเด้
สีกลม
เอาไปลองกันลูก
มีแต่สีกรมตัวสี
ไม่อยากใส่
เอาบ่ลองสิฮู้ว่าสะดุกล่ะ
ดำค่ะ
อ่ะลองเบิ่งไหม
มาลูกมา
เอาใส่ไว้นี่อ่ะพอดีอ่ะพอดีว่าตัวนี้
บ่มักบ่แบบนี้
นี่ลองเบิ่งก่อน
นี่นี่นี่ชุดกระโปรงได้นี่นะชุดกระโปรงได้นี่นะ
มักกระโปรงแบบนี้
เจ้าเลือกเบิ่งไปใช่ไป
ทีแล้ว ขัดใจ
เอาว่าสัตว์ตัวนี้ค่ะตัวสามเจ้านี่เอาว่า
อยากไปหาใหม่
มา
นี่
มา
เอาว่านี่ อ่ะลงมาลองนี่มาลอง
มีลองเบิ่งอยู่อ่ะ เร็ว
เอาว่านี่เป็นอะไร
มีแนว
มีแล้ว
เอ๊ะให้พี่น้องเลย
โอ้
ไป
ได้เป็นชุด
มีอยู่เนาะ
หลามคนเนาะ
เออ่ะ
กราบสวัสดีเด้อ
โอ้
ป้า
อ่ะ ไปเลือกเลยเลือกเลย
แต่เบอร์ 34
ยาวแท้ลูกล่ะ
ยังแต่เบอร์34เบอร์ 20
มันบอกเตือพดบ่
บ่มีบ่
เออ
เบอร์20หันยังตัวเดียว
อ่ะเนาะ สิมาเฮียนต่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอเค
นี่อยากได้เป็น
เรียนต่อ
พอดีบ่
สิ่ง
เออพอดีพอดีใช่ไหม
เออพอดีนี่
เบอร์ 20
แอลหันจากล้มมี
หักแล้วนี่
พอดี
แต่ยับเข่าเด้อแต่ละคน
ยิบข่าวน้อย
สีกลม
หันล้มเขาหน่อยนึงแต่ละคนก็ล้ม
นึง เสือบ่ลูกบัดนี้เสือแขนสั้นแขนยาว
จักชุดก็
แขนสั้น
แม่
สุดท้ายแล้วเนี่ย
แม่ แม่
ถามราคากันเลย
ราคาก็สิ
เลย
ไม่อยากเอาของทองนั่นนะ
นี่ของลูกตัวนี้ลูก
ไอ้เปียว
ของเจ้าและตัวนี้โลดของเจ้าเป็นสุดเลยของเจ้า
ไปหันหน้ามาเยอะไปดูหันมือ โอ้ย นี่ห้องเพลงจีนลืมเราบ่จัก เอาอยู่โรงเรียนบ่ได้ใส่เสื้อตัวนี้
ใส่ได้ไหม
บ่
บ่ได้มีเสื้อโรงเรียนบ่
ใช่ได้ไหม
ใส่แต่กระโปรงสุดแล้วเห็นแต่มันใส่ สิทธิ์มันก็ไม่ได้ให้ใส่ว่าซะ
เออใส่กระโปรงเนาะ
แม่
ของเฮียนจีนหมอแม่นเพิ่นใส่แต่กระโปรงหั่นแหละ
แม่
เอาเดี๋ยวจักหน่อยรอคิวก่อนให้เจ้าลองมันก่อนเด้อ
เวียดกับจีนนะ ต่อคิว
ใหญ่บ่นี่ได
พอดี
ต้องเอาเสื้อเขาในมันจังนะ
แม่นพอดี แขนมันแพงพอดี เบอร์34เอาเขาในหน่อยนึง
เสื้อเขาในพอดีงาม
แม่น เกือบเด้ได้หรอบ่
เกือบนี้มีแล้วบ้างบ่
โอ้เกือบผ้าใบเพิ่นมีแล้ว
คือ
เจ้าสิลองตัวนี้บ่ลูกเจ้าสิลองบ่บัดนี้
คือ
เออแบบลอง
ได้แก้เสือได้คันเจ้าลอง
เพิ่นแหงอยากลอง
ได้แก้ฉุดได้ แก้ นี่มาอยู่บ่ฉลีนะ
ได้เนาะ บ่ได้ใส่ซ้ำหวานแซ่บหวาน
เดี๋ยวแล้วบาทนี้เนาะ
ซื้อก่อนจะใส่
ซบกระแดงแต่น้อยแท้ ซบแดงแต่น้อยแท้
หนาวิดหนักงออยู่พาสะ
แล้วลูกไปยังแว่นมึงลูกใส่
ยังมาซื้อ
ได้ไปเบิ่ง
กระดุมอีกก็ได้ใส่กระดุมอีกก็ได้ลองเอาเขาในก็ได้ลูก
ไปเบิ่งพุ่นก็ได้
มาลูกมา
อ๋อมียังไม่เห็นยังนี่นะ
โอ้ยทั้ง
โอ้ตัวผักบุ้ง โอ้
พอดีแล้วนี่สั่นตัดใส่แล้วนี่
มีแล้วมีผักบุ้งและสายตาจะได้ดี
เบอร์เศร้าหันเบอร์อันเซอันนั้นก็ได้เด้ตุ๊กมันจะ
พอดีพอดี บ่เพิ่นว่ามันลามเพิ่นมัก
พอดีบ่
เออเพิ่นบ่มักลามบ่
เคิน
มันลาม
คันร้านจะละแม่นร้านเพิ่นละแฮงมักร้านเพิ่นนะจนลากไปร้าน
พอดีบ่เสือ
โอ้ผู้นี้แฮงไวผู้นี้
ว่าเขาใน
อืม
พอดีแล้ว
โอ้ยผู้นี้แฮงไวโอ้ยกระโปรงกระเขิน
น้อยหลายสิบ่งาม
แต่ว่ามันเขินอีกละเลย
กระโปรงอ้าบ่ได้ได้เด้เฮ้ย
ว้าวอีกละ อ่า
เคินเนาะ
บ่ได้ได้เด้เฮ้ย
เขินเขิน
เห็นสำนี่นะเพิ่นบ่ได้แม่นอันนั้นเด้อ
โอ้ ย คือมันน้ำ
เออ
เบิ่งคือน้อยๆนะบ่ได้แม่นเด้
ซิ่งได้
เธอบอกว่าคือว่าน้ำจริงเนี่ย
อ
ดึงโลดเออ
เบิ่งหาเบิ่งหมอก่อน
อันนี้พอดีพอดีงามเลยนี่
บ่ได้ได้เด้อนี่เด้อ
ปาดจังมวยปั๊มเลย
เห็นว่า
พอว่าครั้งนะ
มีแต่ปูอยู่แท้
ใช่มันบ่ได้แล้วแบบนี้นะ
นะ เอาลองตัวใหม่หนึ่งลองตัวใหม่
ลองชุดใหม่
เออตัวนี้น้อย
ลองชุดใหม่
น้อยอยู่เนาะ
วนตัวเลย
ไม่ใหญ่ก็บ่ได้ไปเด้
เออมาลองก่อนหนึ่งลองก่อน
หูจักเบ้า
เอาลงโหลดมาแล้วก็
นี่ตัวนี้น่ะ
เอาชุดเดียวบ่เอื่อยนะ เอาจักชุดเลย
เราต้องใส่เลย
เสื้อขาวเด้
สีกลม
เอาไปลองกันดู
มีแต่สีกรมตัวสี
ไม่อยากใส่
เอาบ่ลองสิหูว่าสะดุกละ
ดำค่ะ
อ่ะลองเบิ่งไหม
มาลูกมา
เอาใส่ไว้นี่อ่ะพอดีอ่ะพอดีว่าตัวนี้
บ่มากบ่แบบนี้
นี่ลองเบิ่งก่อน
นี่นี่นี่ชุดกระโปรงนี่นะชุดกระโปรงนี่นะ
มักกระโปรงแบบเอื่อยนี้
เดี๋ยวเลือกเบิ่งไปใช่ไป
ทีแล้ว ทัดใจ
เอาว่าสัตว์ตัวนี้ฮะ
อยากไปหาใหม่
ได้เนี่ย
ตัวสามเจ้านี่เอาว่านี่
มา มา
เอาว่านี่ เอาลงมาลองนี่มาลอง
มีลองเบิ่งอยู่อ่ะ เร็ว
เอาว่านี่เป็นอะไร
มีแนว
มีแล้ว
หายแล้วฮะ
เบิ่งเบิ่งหน้าหายแล้ว
แล้วหายแล้วหายแล้ว
เอาลูกบ่มากบ่ตัวนี้ลูกบ่มากบ่
หายแล้ว อ่ะให้พอใจให้พอใจอ่ะพอใจลองให้
ไอพอลองไง
เอามาเอาบอใส่ไป
โอ้
ไม่อยากใส่
โอ้เมื่อกี้นี่มันขับ
เออพอดีน่ะจะพอดีอยู่ตัวนี้เนาะ
อันนี้ใส่
ตัวนี้มันยังสิได้ใส่อัน
พอหัวควันเออ
เออ
ตัวนี้งามด้วยนี่เนาะ
ต้องลอง
ตัวนี้สิใหญ่ขึ้นฮะ
มา
ต้องลองเลย
ฮะ
ลองลองบ่ต้องลอง
เฮ้ยมาพี่ยับมาพี่ก่อนมาเบิ่งกระจกมา
เอาสิเอาว่าเกิบสิเอาว่าเกิบเลย
ยับมาพี่ก่อนมา เร็ว
เอาใส่ก่อนลูกใส่ก่อน
เกิบก็มีได้สำเพิ่นนะ
อืม
ไปเดือเกิดเบิ่งไป
ได้เกิบก็มีได้นี่
อืม
เดี๋ยวมาใส่เกิบลูกมาใส่เกิบเบิ่งดูพอดีบ่หรือน้อยโพด
โอ้ แล้วนี่
เอาเบิ่งดู
เกิบกัน
มาเปล่าให้เบิ่ง
ให้เปียวลองก่อนนะ
ให้เปียวลองก่อนค่ะ
ใช้เกลียวใส่ได้นี่
นี่เกิบก็มีได้นี่
เอาเกิบบ่
เอาตัวใดได้เลยเด้มามันไหมลูก
ไปดู
ใส่เบอร์ใดที่ฉันกินก็ใส่เกิบอะไรนะ
แม่โอเคจริงมันจะเกิดมันเลย
ใส่อันนี้แหละมันทนเกิบอันนี้นะ
ให้กิน
น้อย
ฮะ
99
เฮ้กินนี่กำลังหนางอเลยเห็นเป็นเห็นเกิบได้มาเลยมันต้องใส่กระดุมไหมพ่อ
เอ้า เราต้องใช้กระลุมบ่
อ่าใส่กระดุมกับเสื้อนะแม่
อ๋อมันเป็นชุดในเสื้อบ่
ซ้ำนั่ง
อืม
เดินบ่
เอ้ามันเป็นเสื้อเฮาแยกนี่บ่ได้บ่ใช่
เพื่อจะใส่รองเท้า
บ่ได้ต้องเป็นสุด
เป็นชุดบ่
แม่น
เรื่องแห้งบ่
หน่อยนะ บ่ พอดีเพื่อเราใส่รองเท้า
พอดีเยอะเนาะนี่เนาะ
เอาใส่เบิ่ง
กับอันมันมีหลายอันนี้เขาเจ้าเอาพอดีหลายไหนมาแล้วแต่มันสิ
ใส่เสื้อกันนะ เดี๋ยวเอาไปใส่เสื้อกันเดี๋ยวจังมันมีกระดุม
ตาม นั่งด้วย
คล้ายๆว่ามีเสื้อเกาะมันบ่
นั่ง
แม่นแม่นเสื้อก็เอา
อ๋อ
เวลาไปโรงเรียนก็ต้องเอาเสื้อไปเปลี่ยน พักเที่ยงครูก็สิถอดออกให้
โอ้นี่บ่
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
โอ้ยแต่มันงามบัดแห้งงามบัด
นี่งาม
กันไว้เนาะ
โอ้แม่โว้ยบริการแล้วพอดีงามเลย
ย่างเบิ่งย่างเบิ่ง
เออเอา
พอดี
พอดี
ติดกระดุมเนี่ยติดกระดุมจังหวัดไหน
ใส่เบิ่งบัดนี้เอา
ดีแล้ว บ่ได้เจ็บตีนติ
เอาไปใส่บุลูก
ลูกบ่ได้เจ็บตี
เอาเกิดไปนอกเมื่อ
เออย่าง
โอ้ตัวนี้ โอ้
มันมีกระดุมมีกระดุม
ข้างนี่เนาะ
มันจะบ่หลุดมันจะเข้าในตลอด
นี่ละเจ้าเบิ่งเด้อเพื่อ อันแม่เจ้าเฮ็ดตื่นสวยรถ เฮ็ดเสื้อซอยแม่ได้พอบ่ได้อยู่ครับ เฮ็ดแต่เบียกครับ
โอ
อืม
เบิ่ง้เสื้อซอยแม่ได้
เนาะ พอดีเด้อค่ะพอดีเพิ่น
อื ม
พอดีเลย
ใส่ ใส่กระดุม
โอ้ยงามเด้ขนาดบ่ได้แก้เสื้อยังงามเด้
แม่นบ่ตัวนี้เฮาต้องเอาทางหน้าบ่
ติด จะผิดจะถึก
แม่นบ่ไม่ค่ะ
ต้องใช้ทั้งข้างทั้งหลังทั้งข้างวะนะ
ฮะ
เบิ่งดูลูกค่ะ
ข้างๆบ่
น่าจะเป็นทั้งข้างนี่แหละ เออ
ให้ได้เพิ่นให้พ่อเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ด
กลุ่มไหนใช้ทั้งข้างเลย
เออทั้งขางอะไรใส่ทั้งขาง
ได้แล้วเบิ่งป้าแป้งให้ได้บ่มาป้าพอแป้งให้เนาะ
ให้เพิ่นลองเบิ่งเถอะพอเฮ็ดบ่เป็นนะลูก จักทั้งหน้าทั้งดัง ได้อยู่เสืองาม
นี่
เออ
พอดีบ่
ใส่ทั้งข้าง
เออพอดีบ่บ่ได้หัดบ่
เสือใส่รองเท้า
เสือกันเนาะ
ใส่รองเท้า
ซื้อใหม่ตลอด
เสือใส่
อีกก็ได้
เพราะว่ายัง
รองเท้า
บ่มีรองเท้าขาว
ใหญ่ขึ้นแต่ละปี <laughs> สุดเก่าใส่บ่ได้
อันเอาใหญ่หน่อยร้ายกับสีขับตีน
นี่ลูก
อืมพอดียังบ่ล่ะพอดี
นะคือยางยาก
พอดีบ่
เดี๋ยวเกิด
เพื่อใส่ถุงเท้าพอดีบ่
เออเพื่อใส่รองเท้า
อืม
จักหน่อยกลางปีไปกะเริ่มแล้วตีนน่ะใหญ่ไว้เท่าไหร่ได้
อืม
นี่
โอ
นี่
้
มันก็จะมี
บ่มีรุด
เนอะ
ใส่ปินมาหมุนๆแบบนี้โอ้ยงาม
อะไรเลย
แยงแวนแยงแวนแยงแวน
เลยเด็กโอ้ยสวยเด้
ใช่น่าจะบ่เลย
อ่ะสวยเลยอ่ะยังแหวนยังแหวนยังแหวน
ใช่ไปยังแวนไปยังแวนไป
ไปไปใส่
เออยังแหวน
อ่ะ
นี่สวยเลยเนาะแบบนี้เกิบได้แหละลูกเอาเกิบปะ โอ้ยมันอื่นนี่
คือแบบเดียวกันบ่
น้อยคนประจักษ์
มาลองลงก่อนโอ้ยน้อย
บ่มีตี
โอ้เกิดงามอีดีนี่
บ่มีถุงตี
แต่บ่น้อยได้เลย
หืม
เบิ่งแล้ว
เพื่อใส่ถุง
พอดี
มันสิบ่
อืมต้องซื้อเอาหรอก
ขับบ่ลูก โอเคอ่ะเอาจะขับเบอร์
ครับบ่
ครับ
25
เอาเบอร์ให้เลย
นี่ป้าเบอร์ให้
อืมของมักสำหรับเกิบก็ได้
อ่ะลูก
ให้
เลยบ่
โอ้โดมตัวนี้เลยเนาะ เป็นรวม
เป็นอะไรลูกบ่ลงนะ
ใหญ่เพิ่นบ่
ง่ายง่ายคนบ่เบล
เป็นอะไรบ่ลงบ่ลง
เพื่อใส่ถุงเท้า
เออ
อืม
จะดีได้มันใหญ่มันล่มได้
เบอร์29อ่ะลูก
ใช่ป่ะ
ซบเบิ่ง
เราจะต้องใส่
ซบเบิ่งลูก
อืมเพิ่น อยากรวมบ่ พอดีบ่ดุ
พอดีบ่
ย่างย่าง
รวมบ่เอายามมึงดู
เฮ็ดย่างมาอยู่
ยางเบิ่งก่อนลูก
ย่างเบิ่ง
ย่างเบิ่งเพื่อไว้
รวมไหน
มันรวมนะ
เบิ่งท่ายางคือสิย่างบ่เป็น
ตัวนั้นพอดีโพด
รวม
เออ
เบอร์น้อยสุดแล้วเบอร์ 29
ตัวนี้สิ
น้อยสุดแล้วอันนั้นก็เบอร์25น้อยโพดเพิ่นใส่บ่ได้
อื ม
ตัวนี้ได้จะบ่จักกัน
หมดแล้ว เบอร์ 25อันนี้เบอร์30ติเบอร์29หรืออันนั้นเบอร์30บ่เบอร์29คือกัน
อันเดียวกันเบอร์เดียวกันบ่ เก้า
อืม
9 นี่เบอร์ 30แม่นบ่ได้ซ้ำเกิดเพิ่นบ่
เดียวกันเนาะ
แนว
พอดี
อยากได้
ตกประมาณเบอร์ 27บ่ตีนเพิ่น
บ่ได้ซ้ำว่ะ
ตก27 28อันนี้ก็เบอร์หยังอ่ะ
เอ๊ะ ใหญ่ เนาะ
เบอร์31
หมดเนาะ
แล้วไม่เตียวพอดีบ่
พอดีบ่ลูก เพิ่นพอดี อ้าน้องบ่ได้ช้ำน้องเบอร์น้อยโพด น้อยโพดเนาะ
ตัวนี้บรรทัดเนาะ
อันนี้ครับ
อืม
ตามสิยางบ่ได้นั่น
อ่ะลองอีกอ่ะลองอีกเบิ่ง
ใหญ่หลาย
ใหญ่บ่นี่ค่ะอ่ะลองเบิ่งก่อน อ่ะลองอีกอ่ะ ยังใหญ่อยู่
อืม
ใหญ่
ยังใหญ่ประมาณเบอร์28หรือ27
อืม
เอ้ยบ่ได้ชาม
น้อยเลยตลาดมา
บ่ได้
โอ้ยได้แต่ให้เอื้อย
เจ็บตีน
อืม
น้องๆเบิดเลี้ยวบ่ได้
ไล่ซ้ำเนาะ นี่ก็มันน้อยมันใหญ่
ได้ชาม
ไปเบิ่งหันใหม่เฮาเนาะ
ดวม
ไปเบิ่งหันใหม่เอาไว้
อ่า
ใส่ถุงบ่ใส่ถุงบ่สุดนะ
เอาตรงนี้ใส่ ให้เสื้อเฮาพอดีบ่
พอดีแล้ว
บ่ได้ใหญ่โพดบ่
พอดี จังหน่อยก็ใหญ่อีก บัดแก้นั่นนี่เลยก็ได้ บัดซุบก็ซุบเขาเลย
กระโปรงกระโปรงเอาสักสองตัวเนาะ
กระโปรงเอาซองรถกระโปรง
โอ้ยเนี่ยคือยังแต่เบอร์ใหญ่
แต่เบอร์ใหญ่เนาะ
ยังแต่เบอร์24
เออ
เบอร์20ก็คือเบอร์
นี่
อันนี้เบอร์16เบอร์16
สั่นพดไปเลยอ่ะ
หาสั้น
คนบ่มักสั่นเลย
หาเบอร์ 20 ถึงสั้นนะเบอร์20พอดีเบอร์
อ่าพอดี เบิดเนาะ
เออยังแต่เบอร์24มือแรงเครื่องมา
เอ้ย
เสือขาวได้เอาตึมบ่
<laughs>
เอาเสือขาวตึมบ่แขนยาว
แต่ข่าว เพิ่นบ่ใส่แขนยาว
เอาแขนสั้นอีกเนาะ
เอา
บ่ใส่กับตัวเก่าไปจังโดดคือใส่ได้อยู่ เนาะ
ลอง
ดำ
เอาอีกตัวหนึ่งบ่ซะ
ดำใส่เนาะกับ
เอาอีกตัวหนึ่ง
หมอกในเนาะใส่งานถึงแล้วอะ
ทางนี้ได้ค่ะทางนี้ได้ชุดเดียวบ่
เอาสองชุดก็ได้
เอาสองชุดก็ได้เลย
อ่า
คือเบิดเลยได้หาเบอร์อันชุดอนุบาลเฮานะ
อ่า <laughs>
เบิ่งเฮาเบิ่งก็คือยังแต่ของผู้ชาย
เออเพิ่นจะขึ้นเพิ่นจะขึ้นปสองไงได้ปีนี้นะเพิ่นหวานได้นี่ได้
เอ อ ผู้ใดนี่
นั่นน่ะน้อยๆน่ะ
โอ้สองวะนี่
อ่านได้
อ๋อ
<laughs>
ครูว่า
เรียนเก่งแท้
ครูว่าตอนแรกอยู่อนุบาลโอ้ย
เรียนเก่งแท้ เอาอันนี้อีกชุดหนึ่งบ่ เบิด
หรือว่าเอากระโปรงแบบที่บ่
เหลือชุดเดียว
บ่ยาวมันบ่มี
อันนี้ก็เบอร์3เมื่อเช้านี้มีแต่ชุดอนุบาลมีแต่เสื้อเอื้อยเอาอีกเบอร์เอาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อโอเคจ้ะ ได้สุดเดียวก็เอาสุดเดียวแหละ
โดย
เป็นหยังจังอันนั้นก็ได้
มาปลาใส่ถุงให้ มือแรงเครื่องมาเพิ่นยังไปเอาเครื่อง
อืม
ยังบ่มาแต่หมกอยู่ไปเอาเครื่อง
ใช่
อ๋อ
มีขัวผักโบ้งหนึ่งหมดแล้ว แต่กินหยังหลาย
มันน้อยเอง
อืมมันน้อยลูกเอ้ยมันน้อยใส่บ่ได้เออ
น้อย
โอ้ยอยากขายให้เด้อยากขายให้เด้
น้อย
อยากขายให้เด้ผู้น้อยๆ
ยังหนักอยู่บ่
อืม
เบิ่งแต่ซบแล้วกว่าเราหมักงาม
คือ
เราหมักงามแล้ว
<laughs>
เกือบเท่านั้นได้หรอ
ตอนนี้ของผู้ใหญ่แต่
สามสี่เสือสองกระโปรงหนึ่งเกิด
มันก็ใหญ่
อืม ไป
อยู่นี่ใช่ได้แต่ว่าเห็นใส่แต่แขนสั้นบ่
เพิ่นใส่แต่แขนสั้นแขนยาวเพิ่นบ่ค่อยใส่
ยาคนนี้ยาคนให้ใจทำแต่มันคอ
เพิ่นบ่มักใส่บ่หรือว่าโรงเรียนให้ใส่
เพิ่นบ่ค่อยใส่กันนะ ส่วนมากบ่มีคนใส่มีแต่แขนสั้น
แม่ แม่อัน
แม่นผู้บางคนก็มักใส่แต่แขนสั้นได้เด้
ผู้ชายผู้ชาย เอา มา
เออ ไปคิดราคาบัดนี้
ก็จังเพิ่มอีกเนาะนี่เกิบอย่างนี้เนาะ
งานเกิบ
อย่ามันง่าย
มัน
กับกระโปรง
อุปกรณ์นะได้ซะเป็นปึ้มหยังมีเบิดแล้วบ่
อุปกรณ์เขายังเหลือแต่ปื้มหัวใหญ่
บ่ได้ 660,000
660,000
โดย
เออ
เหลือแต่อุปกรณ์
โอนบ่
โดย
โอน
โดย
เอาไหมลูก
อ้าว อันนี้เกิดเอื้อยอ้าว อันนี้ชุดน้องชุดเอื้อย
อืม เกี่ยวกันได้นี่ ข้าวก็ฮอดบ่กิน
เอากินแบบนั้นบอกเพื่อทางบ้าน
นะพ่อเด้อ เออเสือขาวเขาไหลตัวเดียวเบิ่งมึงอย่าเท่าเด้อ
เสื้อขาวสองโตว
บวกอีก 85เออลืม745,000
อืม พอดีพันปลายเนาะว่าเบิด
ยังบ่ครบแม่นบ่
ยังบ่ครบ
ยังเกิบน้อง
ยังเกิบอีกมันสิเบิดอีกอยู่
กับสุดน้องอีก
อ่าไปแล้ว
745,000อ้าวได้ละไปรถบ่
อืม ได้แล้วไปเลย
แล้วเนาะ
ได้ละไปรถ
เออ เอ๊ะเนี่ย
ได้ละไปรถ
ว่าถ้าทางพอ
เอาละ
โดย
ทางพอยังไปบ่ได้
โดยขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
เออนะ <laughs> เออไป
เออเอาเดินทาง
โดยขอบใจเด้อ
เออ
เด้อ
โดย เครื่องมือแรงมาอีก
เสือโรด
ฮึบ
มาละ
เขายังเหลือแต่ถุงตี
ยัง เหลือยังเบล
ของเอเบล
ฮะ
เหลือรองเท้ากับถุงตีนแล้วก็ชอชีเหรอ
เดี๋ยวสองอย่างบ่
กับชอชีแล้วก็ไม่บรรทัด
เบิ่งอยู่รถนะ
เอาไม้บรรทัดคือมีอยู่
แล้วก็ แล้วก็ อันแม่ของเอเบลปึ้ม
ไม้บรรทัดเนาะไอเวลอยู่เพื่อนสาวเลยเบลเด้อ
อืม
ซอสีเจ้าก็ซื้อแล้วบ่แม่นบ่
ของสีของเฮา
ยัง
อืมเจ้าของอีเวล
ของเฮาท่านน่ะได้ชอชี
บ่ได้ก็บ่เอาเป็นหยัง
ไปเบิ่งรถดูมีบ่
มีอยู่
หมูไปได้ได้
กำลังมาโอ้คือยกซ้ายยกขวาฮะ
วงห้องคือได้อันเดียว
ไป
อะไรยังนะ
กระโปรงมันสั้นเด้ก็เลยยังบ่ทันเอา เดี๋ยวไปซื้อห้านทางหน้าก็ได้ กระโปรงก็รวมบ่ได้กระโปรงก็ได้ ย่านบัดกระโปรงแต่ละโต
อย่างยืดมันบ่ดีเลย
แม่น
<coughs>
กระโปรงหมอน้อยนี่ก็ย่านตัวอยู่
โอ้คันว่าดีเลย
เย็บเข่าแล้วก็เย็บอีกอยู่
คันว่าเฮ็ดดีนะเขาเจ้าก็บ่ได้ขายตัวใหม่แล้วบัด ธุรกิจก็เจ๊งแล้วเนาะ
ธุรกิจก็จริงนั่นติ
ก็ต้องเฮ็ด
เก่งอ่ะ
มันต้องเห็นแบบมันมีสายมัดนำบ่เนาะ
แม่น
มันก็ต้องซื้อลูก บ่เอาก็ยาไปยังเกิบเลยบิว
ถ้าอยากหัวเกิดได้ เกิดเท่านะ
เห็นหัวแล้วเนาะ ประมาณมันเป็นงอกเลยประมาณนั้นบ่ลองยังก็บ่ลองซื้อหันใหม่
เจ้าบ่อยเฮางอกไหน แม่อยากหัวเกิดมา
เออเนาะ
<laughs> ไปพันน้อยๆเนาะ
นั่นแหละ
สองชุด เดี๋ยวเราไปเบิ่งห้านตัวนั้นกินละ
1,200กว่าเนาะ1,200ไป 1,200
หอยกระเป๋าอะไร กระเป๋านี่แล้ว
ภาษาพี่น้องไปเบิ่งห้านใหม่ อ่ะมาเบิ่งห้านนี่อีกไหมพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
ขาดอยู่กระโปรง
เออได้สีลง
กระโปรงพี่เปลวขาดกระโปรงวะ
คือกันนะ อ้าว เดี๋ยวมันเว็บนี่เกิดเรียนขนาดยาก
ไปมาเบิ่งเจ้า มาเบิ่งน้ำเอื้อยพุ่นล่ะเบล เบอร์ยังนะ แม่ว่าจะเกิดแต่นะ นี่มาเบล
รถเนาะ ถอดไล่ออกก่อน
ไปเบิ่งอยู่ให้เจ้า
เอาอันนี้
ว่าใส่เกิดเป็นแตะใส่เกิดเป็นแตะดีละ
ก็
และไอ้ช่างของเพิ่นไปใส่ไป
โอ้ยใส่หั่นแหละ
ใส่ช่างของเพิ่น
เบิ่งอยู่หายพอดีบ่
พอดีว่าเวล
บ่ได้เจ็บตีนบ่ลูก
บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บตีน
พอดีเหรอ แต่ว่าคือมีกิ่งเดียวแต่
หาเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งกัน พี่อยู่ทางพี่พี่พี่
บ่
เอาตัวในถุงอะนะ
อืมอ่ะ
ได้ป่ะเบล
บุก
แม่บ่เอานะ
ท่าน
ก็ได้ชุดเดียวเท่านั้นได้เจ้ากะ
อีกท่านหนึ่ง เอาไอเบลคือบ่เอาอีก
ตัวเดียว
อืม ใช้เบลคือบ่เอาอีกนะกระโปรงบ่เอาบ่
อีกไหม
ฮะ กระโปรงเจ้าได้อันเดียวบ่
อยากเอาอันเดียว กระโปรง
อ๋อ
ทำเอาสองอันก็จะบ่ได้ที่พ่อ
ใช้ได้แล้วบ่
จะไปเบิ่ง
ไปซะ เอาเท่าที่มีก่อน
เอากระโปรง
ไป
240,000 240,000 กับ 200,000
แต่ค่ะกันนับเงินจะมาทันหิวต้อยต้อยมาเลย
ใช่เป็นเท่าไหร พอแล้วว่าวันนี้เนาะครบแล้วเนาะ
เหลือแต่อุปกรณ์ของไอเดียว
ครบแล้วบ่ ไป
อะไรก็
440,000
440,000
ใช่ 40
ไปจ้ะโอเคแล้วให้พี่น้องเนาะเราซื้อครบแล้ว
ได้เกิดแล้ว
ได้เกือบแล้ว
ใจแล้วมือเนี่ยเต็มสุดแล้วมือเนี่ยนะ นอนก็บ่รับแล้ว
เนาะ
ป้าคือการตะกี้สิไปเข้าโรงเรียนโอ้ยชอบแต่แย่ที่ลูก
ไป
ไปครับ
ไปหาแจ้ง
เครื่องไม้
ไปหาแจ้งไวๆนั่นนี่
เออนอนก็บ่รับ
เออ โอเคไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลขอลาก่อนเด้อเราพาลูกพาเต้ามาซื้อ
คือหนีพอหยอกเข้า
เครื่องอุปกรณ์การเรียนให้พี่น้องเลย มื้ออื่นเช้ากับแม่นมื้อเข้าโรงเรียนนี่ล่ะ
เอาแม่ปึ้ม
อ่ะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ